ไม่มี
ที่เนทต้องออกมาโพสต์ชี้แจงขอโทษ เกี่ยวกับเรื่องดราม่าล่าสุดที่เราไป
ที่ทางคอนเทนต์ไปกดไลค์
ที่ไปเรื่องของ
อ๋อ
ไปติดตามผู้หญิงอะค่ะที่
unfollow อ่ะ
อันนั้นคือเราเล่นคลิปให้เพื่อนด่าและเขาจะพูดอะไรก็ได้แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ก็เลยต้องแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริงมันก็แค่เล่นเพื่อคลิปอย่างเดียวครับ
ทำให้แฟนคลับรู้สึกอะ
แต่จริงๆคือทีมงานแล้วก็เอวาหรืออะไรมันคือเตรียมกันไว้หมดแล้ว
ใช่ อะไรครับ
คือทุกคนมันคือเตรียมกันไว้หมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่มันก็แค่คลิปที่เราพูดตลกตลกแค่นั้นเลยครับใช่
แสดงว่าเอวาก็รู้ใช่ไหมว่าเขาแค่แกล้งเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนเขาชี้แจง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเรื่องหมายถึงว่าตอนนั้นที่พูดใช่ไหมรู้ว่าเป็นเรื่องที่แต่งค่ะ แต่ว่าถ้าพูดจริงตอนแรกก็แบบมีคิดนิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคลิปตอนนั้นค่ะ แต่ตอนจบก็รู้ว่าไม่ใช่นิสัยพี่เนทอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะมีแฟนคลับของหนูแฟนคลับคู่เราที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนทก็เลยออกมาชี้แจงเพราะว่าเรารักแฟนคลับเราแล้วเราก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจ
ใช่
ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราก็เลยออกมาขอโทษก่อนดีกว่า
หลายคนจะมองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเล่นกับความรู้สึกของคนไปหรือเปล่าอะไรเงี้
ของ คนที่รักเราสองคน
อ่
ยเล่นกับ
ด้วย
า
ใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลย เราขอโทษเพราะว่าแฟนคลับเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้และถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีเราก็เลยขอโทษเขาไปก่อนครับใช่
ใช่
แบบนี้มันจะกดดันไหมเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรแล้วอาจจะต้องแคร์คนแฟนคลับ
คือมันไม่ได้กดดันเพราะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราทำมาอาชีพนี้มา10 ปี แต่ก็ใครๆก็มีผิดพลาดเราก็ไปต่อเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อนใช่ครับ
ตอนแรกที่เลือกคอนเทนต์เนี้ยเราไม่คิดใช่ไหมว่า feedback จะออกมาแบบนี้
ใช่ครับใช่แต่มันไม่ได้มัน feedback มันไม่ได้แย่นะครับมันแค่บางคนส่งมาส่วนตัวเอ้ยอันนั้นไม่น่าก็เลยเราแค่ขอโทษเขาก่อนแต่เรารักแฟนคลับทุกคนแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะแคร์ความรู้สึกพวกเขา
ใช่ ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราก็พยายามเรียนรู้ทุกวันเราระมัดระวังมากขึ้นทุกวันเลยครับใช่ ใช่แต่มันไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตคืออ่ะจริงๆแบบนักข่าวเขาเอาไปเล่น โดยที่มันไม่ได้เป็นเรื่อง ใช่มันแค่ลง story ธรรมดาทั่วไปแต่ก็ เราก็ขอบคุณที่ทุกคนมาทำข่าวไปเรื่อยๆครับ
แล้วอย่างเอวาเองอยากจะบอกอะไรบ้างเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรแบบนี้
โอ้โห ส่วนตัวคือหนูคบพี่เนทมา2 ปีแล้วค่ะก็รู้ว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนเปิดใจให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านหนูก็แบบโอเคกับพี่เนทอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อยากให้เปิดใจให้เขาส่วนแฟนคลับอะไรอย่างนี้หนูเข้าใจเลยเพราะว่าส่วนตัวสำหรับหนูแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเขาเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตำหนิเราเพื่อแบบอยากให้เราดีขึ้นหลายคนก็เป็นห่วงหนูก็จะมองในด้านดีว่าหลายคนมาจากพลังงานดีมาจากแบบเหตุผลที่เขาอยากให้เราทำได้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะก็แบบเคารพทุกคนแล้วก็อยาก ก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วก็จะบอกพี่เนทด้วยค่ะว่าแบบอุ้ยเราต้องระวังความรู้สึกของแฟนคลับมากกว่านี้นะ
เอาจริงตอนแรกพอเรารู้เรื่องอะเราหึงบ้างไหม feel ผู้หญิงอะ
<laughs> ไม่หึงค่ะ ถ้าพูดจริงๆไม่หึงเพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆหนูจะมีเล่นโทรศัพท์เขาบ้างอยู่แล้วแล้วมันก็ในอินสตาแกรมมันก็จะดูได้อยู่แล้วว่าแบบกดไลค์โพสอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธถ้าพี่เนทจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา
ใช่ คือ
แสดงว่าอนุญาตให้กดไลค์ผู้หญิงได้เม้นผู้หญิงได้แบบนี้ใช่ไหม
เบอร์ ดู
ใช่ค่ะแต่ไม่เม้นจีบไม่เม้นจีบอะไรแบบนั้นอะไรแบบ
เบอร์ เบอร์สดเลยหน้า IG ของผมก็มีแต่ผู้ชายที่ออกกำลังกายกับมวยอย่างเดียว ถ้าก็ว่าไปกดไลค์คนอื่นมันจะขึ้นมาตามอัลกอริทึมนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่อง
แล้วเอวาทำความเข้าใจกับแฟนคลับยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับของเอวาจะเสียความรู้สึกมากกว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่
โอ้ ไม่ถึง take care แฟนคลับยังไงใช่ไหมคะ
ไม่แบบว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเขาเสียความรู้สึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ค่ะทำความรู้สึกก็คืออย่างแรกรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนคลับเหมือนครอบครัวแล้วเขาคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากที่มีคนที่เป็นเหมือนชาวคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือบางคนดูเราแค่ออนไลน์แต่เขารักเราแล้วเป็นห่วงเราขนาดนี้หนูมองว่ามันคือความโชคดีค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยกันมองด้านบวกว่าเขาทำมาจากเหตุผลที่เขาเป็นห่วงเราไม่ได้มาจากมุมไม่ดีไม่ได้มาจากมุมลบที่เขาแบบอยากทำร้ายคู่ของเราแต่เขามาจากเป็นห่วงภาพลักษณ์ของเราทั้งคู่หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้น
แล้วระวังอย่างเงี้ยพวกเราทั้งคู่ต้องเวลาการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรึกษากันก่อนไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีปรึกษาตลอดเลยก่อนจะลงอะไรตอนนี้ก็คือก่อนให้ทีมงานดูก็จะให้ครอบครัวดูด้วยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกอะไรใครแต่ถ้ามีอะไรที่แบบเราทำแล้วทำร้ายความรู้สึกอะไรก็แบบต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าอะไรที่เราทำแล้วแบบเราไม่ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนหรือเราอาจจะประมาทหรือไม่แน่ใจอะไรแต่เราก็อยากทำคอนเทนต์ให้ออกมาดีที่สุดให้คนดูมีความสุขแล้วเราทำแล้วก็ภูมิใจด้วย
อย่างไอคอนเทนต์ล่าสุดอันนี้ที่เป็นดราม่าขึ้นมาครอบครัวเราตอนแรกมีเอ๊ะอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเขาก็เข้าใจ
อ๋อเขาเข้าใจค่ะเขารู้ว่ามันจะต้องเหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่แล้วเหมือนเหรียญก็มีทั้งหัวแล้วก็ก้อยแม้แต่
นะครับ
แม่กับคุณพ่อก็จะพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็โดนนินทา
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมนะฮะ
แม้แต่ธรรมชาติก็โด
สำหรับท่านใดที่มี
นตำหนิเลยถ้าสมมุติว่า
ตั๋วภาพยนตร์นะครับโรงที่6นะครับผมนะตอนนี้นะเรียนเชิญ
เขาอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าฝนตกพอดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชมสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดว่า
ทยอยเข้าได้เลยนะครับผมนะตอนนี้นะฮะเปิดแล้วนะฮะ
คนกำลังกลับบ้านแล้วฝนตกรถติดก็จะด่าธรรมชาติแม้แต่ธรรมชาติก็ยังโดนตำหนิเลยค่ะก็เลยมองว่า
โรงภาพยนตร์ที่ 6 นะครับผมนะก็เรียนเชิญเลย
คุณพ่อก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ยอมรับมันแล้วก็ไม่จมปลักไปกับมัน
นะฮะ โรง 7 รอสักครู่
ถ้า
ส่วนตัว
นะครับผมนะกำลังจะฉายทำการฉาย 1 ทุ่มตรง
เกิดว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็คือเปิดรับ เนทคือแบบ 100%แล้วไฟเขียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมกันเลย นะ
เป็นลูกเขย
ใช่ค่ะ
ครับผมนะ
100%แล้ว
ตอนนี้คือเปิดรับ 100%มีแค่คุณปู่
สำหรับท่านใดที่นะฮะมีตั๋วภาพยนตร์นะครับโรงที่6นะครับตอนนี้ก็ทยอยนะครับนะทยอยเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะ
มีแค่คุณปู่ค่ะที่เหมือนแบบยังแบบอยากเรียนรู้มากขึ้นเหมือนอยากรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเพราะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนค่ะอย่างที่บอก
สำหรับท่านใดที่จะซื้อป๊อปคอร์นนะครับผมนะด้านหน้าก็เรียนเชิญนะครับผมนะเรียนเชิญเลยนะครับนะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าเอวามั่นใจใช่ไหมคะว่านิสัยอย่างตัวอ่ะขอพูดเลยกับเรื่องเนี้ยคนแล้วมองว่าพี่เนทอะเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่เรามั่นใจว่าเนทไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอนใช่ไหม
พี่เนทเจ้าชู้
ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยต่อหน้า
อ่
เออ
ต่อหน้า
ครับผม
า
เลย
เดินทางในรอบ
หนูจะ
สบาย
สองนะครับ
บอกว่าพี่เนทไม่เจ้าชู้เลยค่ะอันนี้จริงๆจากที่หนูสัมผัส
ทุกท่านนะครับผมนะฮะในวันนี้นะครับผมเป็นรอบเปิดตัวนะครับ
คือหนูว่าเป็นผู้หญิงที่ โดนรังแกมาตั้งแต่เด็กโดนบูลลี่มาแล้วหนูมีปัญหาเรื่อง
รอบนะครับผม1 ทุ่มตรงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใน
self confidence มากๆแบบความเชื่อมั่นในตัวเองพี่เนทก็จะแบบทำให้หนูรู้สึกมั่นใจในตรงนั้นไม่เคยต้องกังวลเรื่องผู้หญิงคนอื่นหรือว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะ
ทุกท่านนะครับที่มีนะครับผม
ก็คือหนูค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าเขาไม่เจ้าชู้แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้นะคะ
เนทเองกล้ายืนยันตรงนี้ไหมว่าเราไม่เป็นแบบ
อ๋อสบายยืนยันได้แบบเต็มปากเลยครับ
100%ป่ะ
100 ล้าน% ได้เลยครับสบายเลยครับใช่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้อะไรนะคะ
แล้วต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์แบบนี้อีกไหม
อะไรครับ
ต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์ของบุคคลที่สามอีกไหม
ว่าทำคอนเทนต์พูดถึงคนอื่นไหมอย่างเช่นแบบ
อ๋อ
ที่น้องเขาพูด
ต้องระวังมากขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่ค่ะต้องระวังมากขึ้นอย่าง
แต่
ใช่
แน่นอนค่ะ
ยืนยันน้องไม่ได้เจ้าชู้1,000,000%
ไม่เจ้าชู้
ใช่ ล้าน% เลยครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้
ถ้าใครเห็นก็ DM น้องเอวาได้เลย
DM มาฟ้องเอวาได้
เดี๋ยวหนูให้10,000เลยถ้าใคร
ใช่
เอาจริงเหรอเดี๋ยว
เห็น
เอวาได้เช็คไหมเคยเช็คบ้างไหม
เออ
อะไรนะคะ
อ่ะ
เคยเช็คใน DM บ้างไหมว่าแบบเอ้ยมีใครทักมาไหม
ไม่ค่อยเช็คค่ะเพราะว่าค่อนข้างแบบไว้ใจเขาเพราะเหมือนเราทำงานด้วยกันเราอยู่ออฟฟิศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆพี่เนทเป็นคนที่แทบไม่เล่นอินสตาแกรมเลยค่ะด้วยความที่งานเขาเยอะมากๆเขาก็จะแบบทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าต่อไปต้องระบุเลยว่าอันนี้คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
เออใช่วันหลังพูดก็ดี
จะได้แบบตัดปัญหาเลยอะไรอย่างเงี้ย
สมมติ อันนี้คือเรื่องแต่งก็ดีนะทำแบบว่า
ผมว่าคนที่ดูทางคลิปเต็มๆนั้นเขาจะแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับอันที่เคยเล่นใช่ครับ
แต่เราอาจจะบอกด้วยค่ะอาจจะกำกับบอกด้วยเพื่อให้เขารู้สึกแบบสบายใจมากขึ้น
ใช่
2 ปีแล้วที่คบกันมาความรักเป็นยังไงบ้าง2 ปีที่คบกันมา
รออีกรอบไหม
2 ปีที่คบกันมาเป็นยังไงบ้าง มันได้ยินใช่ไหมคะถ้าเราพูดได้ยินใช่ไหมคะ
รอก่อนเนาะ
ได้ยิน โอเคได้ยินแต่เราไม่ค่อย
ไม่อยากเขากำลังไปบอก
ได้2 ปีที่ผ่านมาที่คบกันเป็นยังไงบ้างส่วนตัวหนูรู้สึกว่าพี่เนยทำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะหมายถึงเขาทำให้หนูรู้สึกแบบรักตัวเองมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแฟนคลับหลายคนจะรู้ว่าหนูทำ YouTube คนเดียวตลอดก็จะมีแค่หนูไปไหนมาไหนไปกับช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเขาที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยมีพี่เนยที่เป็นเพื่อนก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่เหงา
แล้วเนทล่ะคะลงตัวไหม2 ปีหรือว่ายังต้องปรับต้องจูนอะไรกันอยู่
คือลงตัวแต่ยังไงมันต้องมีการปรับตัวตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เดิมๆไม่ได้ปรับตัวมันจะไม่ก้าวหน้าจะไม่พัฒนาไปไหน
ใช่ อืม
ก็เลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ตลอดคือตั้งแต่เราคบกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงาน อาชีพชีวิตส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่า
เรียกว่าเป็นคู่รักที่อยู่ในสายตาของแฟนๆจับตาตลอดอ่ะ
ความว่า
เรามีความกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ครับ สำหรับผมไม่มีความกดดันนะครับมันเป็นอาชีพที่เราเลือกเอง
อ่า
และก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับคือแน่นอนคนก็มองเขาดูคลิปของเราแต่เราก็พยายามเป็นตัวอย่างดีที่สุดที่เราเป็นไปได้
ที่ดี
แต่ครอบครัวเอว
คือการที่คบคุณถึงหมื่นล้านอ่ะเนี้ย
ครับ
มันสร้างความกดดันหรือสร้างความแบบรู้สึกยังไงให้เราบ้าง
คือผมไม่ได้มันไม่ทำให้ผมกดดันอะไรเพิ่มเพราะว่าผมไม่ได้มองเรื่องเงินคือมองที่ตัวเขาเองนะครับก็เลยมันอยู่ระหว่างแค่สองคนว่า เราจะไปด้วยกันได้หรือไม่ แล้วก็พอเราเจอกันพอเราเรียนรู้เราก็พัฒนาแล้วก็แน่นอนครับ คนนี้คือน่ารักที่สุดเลยครับ ใช
แต่ว่าครอบครัวเอวาแบบทยอยมีน้องแต่งงานกันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกับเอวาล่ะครับคนนี้ยังไงครับเราจะมี
่
plan ยังไงรักจริงหวังแต่งอะไรไหมอะไรอย่างงี้
อ๋อพี่เดชต้องตอบพี่เดชต้องตอบใช่ไหมคะอันนี้อ๋อ
ใช่ใช่ ตัวเน็ตเองอ่ะ
กดดันเลย
ผมพร้อมนะครับ ก็มันเหลือใช่ครับแต่มันเหลือก็ต้องพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆ
พร้อมแต่ง
ต้องรอคุยกับพ่อแม่ของน้อง แล้วก็รอให้วันที่งานอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วก็เราพร้อมนะครับ ใช่ครับ
เอวาล่ะถ้าเขามาคุกเข่าอ่ะพร้อมไหม
เอวาพร้อมนะ
say yes
เออ
ถ้าปีนี้ใช่ไหมคะปีนี้รู้สึกว่ายังไม่อะ
เดี๋ยวให้พี่เอิญก่อนเหรอ
ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากทำงานก่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่า2ปีเป็นเวลาที่สั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอย่างที่อากงจะสอนตลอดระยะทางพิสูจน์คนนะก็อยากให้เขาพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูมั่นใจว่าเหมือนคำพูดที่ว่าถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหนูก็เชื่อว่าถ้า what will be will be แบบเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจในตัว
แต่เขาพิสูจน์ตัวเองมา2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรายังเหลืออะไรที่อยากให้เขาพิสูจน์อีกเพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะแต่งแล้วอะเมื่อกี้เขาบอก
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
ก็พิสูจน์ไปเรื่อย
พิสูจน์ให้ครอบครัวหนูเห็นค่ะ
อ่า
ๆใช่
นั่นเป็นหลักเลยเพราะว่าเหมือนเราอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าพี่เนทเหมือนบางนานๆทีจะไปบ้านบางทีอาจจะอาทิตย์ละครั้งแบบอาทิตย์2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่อากงหนูอายุเยอะแล้วด้วยหนูก็อยากให้แบบ เขา happy กับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเลือกก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุข
แต่ตอนนี้ปีนี้หนูไม่พร้อมแน่นอน
ใช่ค่ะปีนี้ไม่มีลุ้นนะคะทุกคน
<laughs> งานยุ่งเกินไปเลย
มั่นก่อนก็ไม่พร้อมเหรอ
อะไรนะคะ
ขอมั่นไว้ก่อนก็ยังไม่พร้อมเหรอ
เออ
จองจองจอง
อ๋
เออ
<laughs> เอาจริงๆก่อนเรามาถึงวันนี้เราเพิ่งลงเครื่องจากแคนาดา
อ
แล้วมาทำงานทันที
ใช่ค่ะ
และพออันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มีต่างประเทศอีกเลยปีนี้คืองานยุ่งมาก
ปีนี้งานเยอะมากเลยค่ะ
ใช่
ก็รอได้ใช่ไหมเราอะรอเขาได้ใช่ไหม
รอได้สบายเลยครับไม่
10 ปีอะ
10 ปีก็ได้ครับสบาย
100 ปี
ใช่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ